ลูกนกกระจอกเทศ
ริชาร์ดเกียร์นี่
ป๋องเนี่ย
อีทโปงลาง และการกลับมาของนุกสุทธิดา คุณพ่อหัวใจสะออน อาทิตย์นี้
ป๋องไม่ไปแล้วครับพ่อ ป๋อง ป๋องสัญญาว่าป๋อง จะไม่หนีไปไหน ป๋องรักพ่อนะครับ
พ่อก็รัก ลูกผู้ชายไม่ร้องไห้นะลูกนะ เสียงก้องอะลูก
เขาจะปล่อยให้เราเล่นกันนานอีกไหมครับเนี่ย
พ่อก็ไม่รู้
ประโยคแรกคือเห็นหน้าป๋องฉะนั้นต้องเรียกป๋องก่อนเลย
ใส่เฟรมใส่เฟรมเราจะเอาให้มาก่อนเลย
พ่อบอกแค่
ต่อไปต่อมาปุ๊บ
ห้าแสนห้าแสนห้าสุดท้ายแล้ว
ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับตำรวจครับ
ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลครับคุณรีบไปดูนะครับว่าใช่ลูกคุณหรือเปล่า
ฟัง พุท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  ไปดิ
ลูกทุกที
ข้ามฝั่งไปเลยแบบไม่เห็นรถผ่านอะข้ามรถไปเลยอะไปอยู่ฝั่งนู้น